คุณผู้ชมครับในคอนเทนต์ของอาร์ตวัฒนากรสวัสดิ์ละครเราจะได้เห็นพี่มงคลนามนวดนะครับอดีตนักเตะสโมสรเมืองทองของเรามาฝึกซ้อมร่วมกับพี่อาร์ตวัฒนากรสวัสดิ์ละครด้วยทั้งคู่มาสนิทกันนะครับในช่วงหลังๆอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคนบ้านเดียวกันนะครับเป็นคนจังหวัดขอนแก่นด้วยกันแล้วก็เจอกันที่ร้านกาแฟบ่อยๆนะฮะก็เลยสนิทกันนะครับพอเห็นน้องอาร์ตเริ่มมาฝึกซ้อมมา training พี่มงก็มาฝึกซ้อมมา training ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วไหนเจอพี่มงคลนามนวดแบบนี้นะฮะขอจับพี่มงมาสัมภาษณ์พูดคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับถึงเมืองทองยุคใหม่กิเลนสายเลือดใหม่คนที่เคยเป็นนักเตะเมืองทองมองเข้ามาจะมองอย่างไรบ้างรวมไปถึงการทำทีมของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับพี่โมโม่มงคลนามนวดกันครับ
วันนี้มาสนามมาวินเจอมงคลนะฮะ อดีตตำนานนักเตะเมืองทอง
สวัสดีครับพี่ โอ้โห
<laughs>
อย่าเรียกตำนานเลยครับตำโดนครับ
อ๋อตำโดนตำโดนภาษาอีสานแปลว่านาน
อ๋อโอเคครับ
<laughs> นะมงอยู่ในปี สองพันสิบสอง
ใช่ครับ
นะครับ รุ่นมาริโอ
รุ่นมาเรโอรุ่นดักโน
ดักโน
โค้ดโค้ดดักโนดีกว่าอย่าเรียกดักโนเฉยๆต้องเรียกโค้ด
เดี๋ยวนี้เรียกดันโยไม่ได้
เรียกดักโยไม่ได้ครับ
โค้ชเจอข้างนอกเรียกโค้ชไหม
ต้องเรียกโค้ดครับเพราะว่าต้องต้องให้เกียรติเขาเขาก็แบบ ช่วงนี้เขาคุยกับเขาเขาไม่ค่อยอยากคุยกับผมเท่าไหร่
<laughs> ทำไมครับเป็นโค้ช
เขาเป็นโค้ชแล้ว
ถ้าไปพูดแบบ
หยอกครับหยอก
พูดแบบคำหยาบๆใส่เขาเหมือนแต่ก่อนไม่ได้ละ
ไม่ได้ไม่ได้ครับเขาจะแบบเฮ้ยคุณ ทำไมคุยกับโค้ชแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องคุยกับเขาดีๆครับ
เออ ครับเนี่ยมงออกจากเมืองทองไปไปหลายสโมสรมากเลยนะ
ใช่ครับ
สุดท้ายล่าสุดนี้อยู่อยู่อยุธยา
อยู่อยุธยากับพี่ใหม่สันติครับ
ที่พี่สงสัยก่อนดูแลตัวเองยังไง
อ๋อ
เล่นบอลระดับสูงได้ตลอดนานมาก
ปกติทั่วไปครับเพราะว่า
เออ
นักบอลที่แบบอยากจะเล่นนานๆก็ต้องแบบเหมือน keep ร่างกายตัวเองไว้ต้องฟิตซ้อมเข้าฟิตเนสหรือว่าวิ่งให้ให้ให้ heart rate
อืม
ดีตลอดอะไรอย่างเงี้ยผมว่า
ครับ
นักบอลที่เขาอยากจะเล่นนานๆเขาต้องรู้ว่าเขาต้องทำอะไร
ตอนนี้สามสิบสี่
สามสี่ย่างสามห้าแล้วครับ
เพราะยิ่งเป็นตำแหน่งแบ็คเนี่ยมันต้องเติมขึ้นลงสุดเลย
ใช่ครับ
เนาะไอ้อย่างวันเนี้ยมงมาทำอะไรที่มาวิน
ก็นัดน้องๆน้องอาร์ตนะครับแบ็กซ้ายอนาคตของเมืองทองไว้ครับ <laughs> ให้ ก็ว่านัดว่าจะซ้อมบอลกันอะไรอย่างเงี้ยฮะมา
เออ
วิ่งมา jog กันแล้วก็มาเติมการ cross บอลอะไรกันอย่างเงี้ยฮะ
ไปทันกันได้ยังไงถ้าพี่จำไม่ผิดสองพันสิบสองไอ้เจ้าเนี่ยมันยังเก็บบอลอยู่เลยนะ
ทันครับทันทันน้องเขาเด็กมากเมื่อก่อนส่วนมากก็มาเจอน้องที่ตลาดมะลิจริงๆเขาเป็นคนบ้านผมด้วยที่ขอนแก่นอะไรเงี้ยเขาจะคุยกับผมตลอด
เฮ้ย คนขอนแก่นนี้นักกีฬาดังเยอะนะ
<laughs> อ้าวเยอะครับเยอะ
นะ
ใช่ครับ
มงคลเนี่ย
โอ้ไม่ไม่ใช่ผม
ซิโก้ <laughs> ดาราก็เยอะนะ
ซิโก้ซิโก้ ดาราเยอะแล้วก็นักฟุตบอลนักกีฬาก็ค่อนข้างเยอะครับ
อ่าไหนๆพูดถึงอาร์แล้วมงได้ตามดูเมืองทองไหมในยุคปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง
ผมก็ตามตามตลอดนะครับมีถ่ายทอดผมก็พยายามดูเพราะว่า
อื
ยิ่งเพื่อนผมเป็นโค้ชด้วยอะไรเงี้ยผมก็ดูวิธีการเขาทำทีมครับ
อืม อืม
ผมว่าน่าสนใจมากในการทำทีมของมาริโอแล้วก็ดักโนเพราะว่าจากที่เมื่อก่อนที่ดูเมืองทองยุค
จะมีสตาร์เยอะ
อาจจะก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยใช่คือมันไม่ได้น่าตื่นเต้นแบบแบบตอนที่มาริโอกับดักโนทำแบบนี้ฮะ
เออ
ซึ่งตอนนี้ก็เล่นแบบเป็นบอลสมัยใหม่การการครอบครองบอลแล้วก็เกมรุกบอลไปข้างหน้าน่าสนใจมากครับก็ติดตามตลอด
ถึงบางเกมอาจจะแบบชนะทีมใหญ่ได้ แต่บางเกมก็มาเสมอทีมเล็ก แพ้ทีมเล็ก อะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องปกติของ
เป็นเรื่องปกติครับ
ของบอล
เพราะว่ายิ่งโปรแกรมที่ผ่านมาของไทยลีกหรือว่าบอลบ้านเราเมื่อกี้มันนักบอลแทบไม่ได้พักด้วยอะไรเงี้ยมันหลายอย่างครับแต่ว่าด้วยมาตรฐานในการเล่นของแต่ละเกมในการ
อืม
passing บอล กับคู่ต่อสู้อย่างเงี้ยก็ ก็ทำให้รู้ว่าทีมพัฒนาขึ้น
ครับ มันมีนักเตะดาวรุ่งคนไหนไหมที่มอง มองดูแล้วรู้สึกแบบ โอ้โฮ พัฒนาขึ้น
อ๋ออย่างปีนี้ก็ก็น่าจะเป็นเจ้าอาร์ตนะ
<chuckles>
เออก็เป็นอาร์ตเป็นต้าที่แบบผมผมมองว่าดีแล้วก็กองกลางคนนั้นที่ติดทีมชาติขาซ้าย
อืม อ๋อ วีระเทพ
วีระเทพครับที่ที่ผมมองว่าเออเขา
เอา
เขาพัฒนาขึ้นแบบก้าวกระโดด
อย่างอาร์ตนี้ยังไงครับ มองไม่ต้องไปพูดถึงว่าเรารู้จักน้องนะ มันแบบเราพูดแบบตรง
อืม
ๆ เลย มองเขาเป็นยังไง?
อาร์ตเนี่ยเขาก็มีจุดเด่นเรื่องเขามีความแข็งแรงวิ่งได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มีความแข็งแกร่งแล้วก็สามารถครอสบอลได้ดีอยู่แล้ว
อืม
ผมคิดว่า ยิ่งปีนี้เขาได้เล่นแล้วก็สร้างเสริมประสบการณ์ จากการลงเล่นแข่งขันจริงเนี่ยผมว่าเขายิ่งจะพัฒนาขึ้นไป เรื่อย
ตำแหน่งเดียวกันกับเราเลยนะ
ๆใช่ครับ
นะ วัฒนากรเกิดมาเพื่อฆ่ามงคล
<laughs> เดี๋ยวน้องจะเก่งกว่าผมเยอะ
<laughs> แล้วเรื่องนอกสนามอะ เสมอต้นเสมอปลาย
<laughs> เสมอต้นเสมอปลายครับ
อืม
ดีครับไม่เขาเป็นคนทัศนคติใช้ใช้ได้ดีอยู่แล้ว
เห็นเวลาเจอกันน่ารักนะ แต่ว่าวอีสานใส่กันนะ
ฮะ ใช่ใช่ครับ
เออ มันเป็นดูอะไรที่
เป็นคนทัศนคติดีไม่ค่อย เอ่อมีอีโก้มากเท่าไหร่ก็พยายามที่จะเขาเรียนรู้ได้อีกเยอะฮะ
ครับ
คิดว่า
อา ทีเนี้ยพอมองจากคนนอก มง มองว่าเมืองทองตอนนี้กำลังปั้นอะคาเดมี ไม่มีสตาร์แล้ว ไม่มีนักเตะแบบตัวแบกทีม ไม่มีนักเตะราคาค่าเหนื่อยแพงแล้ว จะไปได้ไกลแค่ไหนครับ มุมมอง
อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ทีมงานโค้ชนะครับแล้วก็ทีมสตาฟทุกคนเพราะว่าการทำทีมมันถ้าทำเป็นระบบจริงๆมันก็ต้องอาจจะต้องใช้ความเข้าใจใช้เวลาในในการฝึกซ้อมกันมากกว่าเดิมหน่อยถ้า
เออ
ถ้ายังไม่ได้แบบมีซูเปอร์สตาร์หรือว่านักบอลที่แบบมาแบกทีมอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่า ถ้าโค้ชเขาสามารถแก้ไขตรงตรงนี้ได้
อืม
แล้วก็พัฒนาน้องๆไปพร้อมกันเป็นระบบ ที่ที่เข้าใจกันแล้วก็ เอ่อสามารถ ไปแข่งขันจริงแล้วเล่นกับทีมใหญ่ได้เหมือนเหมือนที่เขาซ้อมเตรียมกันมาเนี่ยผมคิดว่า ก็น่าจะ น่าจะสู้ได้โดยโดยที่แบบไม่ไม่ได้ ไม่ได้ต้องแบบมีซูเปอร์สตาร์อะไรขนาดนั้นครับ
ที่เหมือนคุยกับโค้ชเลยอะ
จริงเหรอพี่
ความรู้สึกเหมือนคุยกับโค้ช <laughs> นี่มันเวลาพาเราเปลี่ยนไปขนาดนี้เหรอ
ผม อันนี้ใช่ อาจจะ ยังไม่ไม่เลิกอีกเหรอ
<laughs> จากแต่ก่อนเป็นคนตลกนะเดี๋ยวนี้มีหลักการนะเออพูดเป็นเรื่องเป็นราวด้วยนะ
ครับ จริงเหรอฮะ ก็ก็ประมาณเนี้ยฮะเพราะว่า
<laughs>
เวลาอาจจะทำให้คนเปลี่ยนขึ้นก็ได้ครับ
จากแต่ก่อนเห็นขับ บี เอ็ม <laughs> ตอนนี้
ขับอ่าลัมโบ
<laughs> ตอนนี้ขับซิตี้ อยู่พอเพียง
พอเพียงครับต้องประหยัดครับยุคยุคโควิดต้องมีคีปเงินสดไว้นะครับ
เออ
เพราะว่าช่วงนี้แย่มาก มีไหมฮะมีสักสามไหม
อ๋อสามร้อยเหรอ
สามหมื่นก่อนได้มาดิ
<laughs> เอาวางวางเป้าหมายของเรายังไง เอ่อพี่ว่ายังเล่นได้อยู่นะสามสี่สามสี่สามห้ายังพอได้อยู่
อ๋อเล่นได้ครับถ้าถ้ามีคนเอาพี่
<laughs>
เล่นได้อะคือเล่นมันเล่นได้ฮะ
ตอนนี้มีใครติดต่อมงคลมาไหมฮะ
ตอนนี้ก็มีบ้างครับแต่ว่าก็ก็ มันไม่ไม่ได้ชัดเจนอะไรมากเพราะในใน ยุคนี้มันเอาตรงนะครับมันก็ไม่ได้หาทีมง่ายด้วยด้วยอายุด้วยอะไรด้วย
อืม อืม
ครับ
ครับ ก็มือถือเปิดตลอด
มือถือตลอด
ไม่ได้ปิด
ฮะได้เลยฮะ
ก็เอาใจช่วยในเส้นทางของฟุตบอลให้กับมงนะครับ
ครับ
ตามให้กำลังใจกันห่างๆ เพราะเราก็จะเห็นว่ามงก็ยังคงเข้ามาดูเมืองทองบ้างอะไรอย่างเงี้ยบ้างแล้วก็ยังติดต่อกลุ่มนักเตะเดิมๆอยู่บ้าง
มาครับมามา มาโดยเฉพาะโค้ชดักโน่นี่ผมจะติดต่อตลอดครับ เขามีอะไรเขาจะโทรไปกวนผมตลอดนะฮะ
อา จริงเหรอครับ เขาโทรบ่อยเหรอครับ
จริงโทรครับโทรกวนกันบ่อยครับ
อา ดูเหมือนเป็นคนไทยแล้วเนาะ ดันโจ้เนี่ย
ใช่ใช่ครับเขาน่ารักฮะโค้ช
อืม เขาน่ารักนะ แต่ว่าเวลาเจอเขาต่อหน้าคนเยอะๆเนี่ย ต้องพูดเพราะๆกับเขานะ
ใช่ครับต้องให้เกียรติโค้ช
ให้เกียรติเขาเป็นโค้ชนะเออ
ใช่ครับต้องแบบ พูดเขาดีๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่คุยด้วยฮะ
<laughs> นะครับ
ครับ
โอเค ขอบคุณมงคลมากนะครับ เดี๋ยวถ้าเจอกันในโอกาสหน้าอะไรจะได้มีโอกาสสัมภาษณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
หวังว่าแฟนคลับเมืองทองก็ยังคงจดจำ
ครับพี่
ตอนนั้นจะมีซ้ายขวาที่แบบประกาศิษย์แสนสุข แล้วก็เป็นปิยชาติถามพันธ์ แล้วถัดมาก็จะเป็นมงคลใช่ไหมขวาตอนนั้นเป็นใคร
ครับ ปิยพลครับ
ปิยพลผานิชกุล อื้อหือ
ครับผม
โอ้โห แต่ละรุ่นนี่คลาสสิกไม่ต่างกันเลยนะ
<laughs>
นะ ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับมงครับขอบคุณมากๆครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แหม่ ตอนแรกก็ดูขรึมๆนะครับ ดูเหมือนว่าเออจะเริ่มจับทางการเป็นโค้ชดูพูดจามีหลักการนะครับ <laughs> แต่พอท้ายๆก็ตลกอีกแล้วล่ะครับ <laughs> พี่มงคลกร่อยใช่ไหมฮะ ฉายาที่แฟนคลับกิเลนผยองของเราชอบแซวกันนะครับอพอเจอพี่มงเนี่ยนึกถึงสมัยก่อนที่แอดทำคอนเทนต์กิเลนสามช่าเลยนะ ยังไงแล้วก็จะตามติดให้กำลังใจอดีตนักเตะเมืองทองของเราอย่างพี่มงคลนำนวดนะครับ ตอนนี้ยังอยากจะค้าแข้งอยู่นะครับ สโมสรไหนสนใจพี่มงคลนำนวดแบ็กซ้ายสุดคลาสสิกนะครับ ฤดูกาลล่าสุดก็เล่นที่อยุธยายูไนเต็ดนะครับ มายังรักษาสภาพร่างกายของตัวเองไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมเลย เราเองก็ให้กำลังใจพี่มงคลนำนวดนะครับ ไปต่อให้สุดในเส้นทางของฟุตบอลอาชีพ และอาจจะได้เห็นพี่มงคลนำนวดจับงานทางด้านโค้ชนะฮะ ดูแล้วน่าจะชอบเส้นทางนี้อยู่ไม่น้อยพอสมควรเลยล่ะครับ